ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ธารธรรม แชนแนลในวันนี้จะพาทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ มหัศจรรย์เหนือคำบรรยาย สวดพระคาถาอิติปิโสถอยหลัง พระคาถาอิติปิโส หรือบทสวดสรรเสริญพระพุทธคุณ ล้วนมีอานุภาพมากเกินประมาณ โบราณจารย์ผู้แก่กล้าในวิชาอาคม มักจะนำพระคาถาอิติปิโสมาพลิกแปลงได้ร้อยแปด ทั้งสวดเดินหน้า ถอยหลัง สลับไปมา หรือผูกเป็นอักขระเลขยันต์ได้หลายรูปแบบ เพื่อเป็นเคล็ดหรืออุปเทศในการใช้พระคาถาให้เกิดอานุภาพในด้านต่างๆ ถือเป็นความสามารถอย่างหนึ่งของโบราณจารย์ก็ว่าได้ หนึ่งในการใช้พระคาถาอิติปิโสให้เกิดพลานุภาพแรงกล้า นั่นคือพระคาถาอิติปิโสถอยหลัง มีอุปเทศหรือเคล็ดการใช้อยู่อย่างหลากหลาย มีความเชื่อว่าหากภาวนาสามคาบหรือเจ็ดคาบก่อนออกเดินทางไปในทิศต่างๆ จะช่วยให้เกิดอานุภาพในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง นอกจากนี้ยังมีเคล็ดวิชาการสวดภาวนาคาถาอิติปิโสถอยหลังสำหรับคนดวงตกมีเคราะห์ โดยให้สวดติดต่อกันหนึ่งร้อยแปดจบเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นก็จะเห็นถึงความอัศจรรย์ที่สามารถกลับเคราะห์ร้ายให้กลายเป็นดี พลิกดวงชะตาชีวิตได้ หรือจะใช้สวดเพื่อสะเดาะกุญแจ ถอนของถอนคุณไสย ล้างอาถรรพ์มนต์ดำให้สิ้นไปก็ได้นะคะ โบราณจารย์จึงนิยมใช้พระคาถาพระอิติปิโสถอยหลังกันอย่างกว้างขวาง แม้แต่พระเกจิอาจารย์ดังหลายท่านก็ยังใช้พระคาถานี้ เช่น หลวงพ่อแช่มวัดตะก้อง ซึ่งท่านเป็นผู้ชำนาญในการสวดพระคาถาอิติปิโสถอยหลังได้อย่างแม่นยำ หลวงปู่คุ้ย ซึ่งท่านได้รับการถ่ายทอดพระคาถาอิติปิโสถอยหลังมาจากหลวงพ่อทบวัดชนแดน และอีกท่านหนึ่งก็คือ หลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐม ที่ได้บันทึกไว้เกี่ยวกับการสวดพระคาถาอิติปิโสถอยหลัง เพื่อให้เบี้ยแก้เกิดอานุภาพ บทสวดแบบนี้จะไม่ค่อยคุ้นหูคนทั่วไปมากนัก โดยทั่วไปจะท่องบทสวดอิติปิโสธรรมดาทั่วไป ซึ่งก่อนนอนหากท่านสวดมนต์อิติปิโสนี้ทุกวัน เขาว่ากันว่า นอนแล้วจะหลับฝันดี และจะได้รับการคุ้มครองจากทวยเทพ ซึ่งหากเราไปต่างจังหวัดหรือไปในที่ที่เราไม่คุ้นเคย และจะต้องพักค้างแรม ควรมีคาถาติดตัวเอาไว้ อย่างน้อยๆก็จะทำให้เราสบายใจในยามหลับนอน บทอิติปิโสถอยหลังนี้ เชื่อกันว่าเมื่อสมัยพุทธกาลมีเหล่าพระสงฆ์อยู่กลุ่มหนึ่งได้ออกธุดงค์ไปในป่าเขา ซึ่งเป็นป่าที่ว่ากันว่าไม่มีนักบุญท่านใดอยู่ได้ เพราะมักจะมีเหล่าอสุรกายมาหลอกหลอน ทำให้ตบะพังจนสติแตกอยู่ร่ำไป พระสงฆ์กลุ่มนี้ได้ไปปรากฏและจำศีลอยู่ที่นั่น ซึ่งมีกันทั้งหมดแปดองค์ ตกกลางคืนเหล่าอสุรกายก็ออกฤทธิ์ ทั้งหัวเราะทั่วหุบเขา ทั้งแปลงเป็นผีควักไส้พุงตาถลน เหล่าพระสงฆ์ทั้งหมดกลัวสุดขีด แต่ได้ตั้งสติและสวดมนต์ โดยเฉพาะบทอิติปิโส แต่พอสวดอสุรกายก็กลับกลายร่างเป็นยักษ์ร่างใหญ่ ปัดกดกระเด็นไปคนละทิศละทาง ทั้งหมดทุกท่านได้นำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าได้ให้บทสวดอิติปิโส แต่ให้สวดถอยหลังกลับ เพื่อไปปลดปล่อยยักษ์ตนนั้นที่หวงที่ เหล่าพระสงฆ์เหล่านั้นก็กลับไปที่เดิม เมื่อตกกลางคืนมาอีกยิ่งหนักกว่าครั้งที่แล้ว ทั้งพายุฝน ทั้งฟ้าผ่า และกำลังจะกระทืบไปที่เหล่าพระสงฆ์กลุ่มนั้น พระภิกษุทั้งหมดจึงนั่งห้อมล้อม และท่องอิติปิโสถอยหลัง ยักษ์ตนนั้นปวดหัวทรมานอย่างแรง จนต้องอ้อนวอนให้พระสงฆ์กลุ่มนั้นหยุดท่องคาถา หัวหน้าคณะสงฆ์ได้ให้ยักษ์สาบาน ด้วยวาจาสัตย์ว่า ต้องไม่ทำร้ายใครอีก และต้องจำศีล เพื่อให้หลุดพ้นจากวัฏสงสารที่เป็นอยู่นี้ ยักษ์จึงตกลง และในที่สุดก็มาเป็นบทคาถาบทหนึ่ง ที่ไม่ใช่แค่คุ้มครองผู้สวดอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ หากแต่ยังป้องกันภัยอันตรายทั้งหลาย ยามจำเป็นต้องพักในที่ที่เราไม่คุ้นเคย คาถาบทนี้มีทั้งหมด ห้าสิบหก ตัว ให้ภาวนาสามหรือเจ็ดคาบก่อนออกเดินทางไปในสารทิศใดๆ ก็จะแคล้วคลาดปราศจากทุกภัยพิบัติทั้งปวง ว่ากันว่าหากภาวนาได้ครบ หนึ่งร้อยแปด คาบติดต่อกัน จะมีตัวเบา เดินตัวปลิว เสกหรือสะเดาะเคราะห์ สะเดาะกุญแจ หรือโซ่ตรวนของจองจำทั้งปวงได้ทั้งสิ้น ซึ่งบทสวดอิติปิโสถอยหลังมีดังนี้นะคะ ติวาคะพะโท พุทธนังสา นุตมะ วะเทธา สัตถิระ สามะธรรมสะ ริปุโรตะ นุตอะทู วิกะโลโตคะ สุโนปัน สัมนรัจชา วิโทพุทธสัมมา สัมหังระ อวาคะ พะโส ปิติอิ บทสวดพระคาถาอิติปิโสถอยหลังนี้ เป็นบทสวดเพื่อเสริมความสิริมงคลแก่ตัวเรา และเสริมความมั่นใจในการเดินทางไปไหนมาไหน และเหนือสิ่งอื่นใด คือเราต้องประพฤติดี ปฏิบัติดี หมั่นรักษาศีล ทำความดีตามหลักคำสอนของพระพุทธองค์ สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ